สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งคือสายแฟร์ตัวแม่ไกลแค่ไหนก็ไป
Miniskirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers on the I know when he come, come, he ain't never gonna leave.
วันนี้อยู่ที่พันทิพย์งามวงวานใช่พันทิพย์งามวงวานคนเยอะมาก คือไปเห็นมาว่าใน TikTok เนี่ย ตรงเนี้ยคือแหล่งช้อปปิ้งแหล่งใหม่ที่เป็นของวินเทจมือสอง ก็เลยอยากจะมาดูเพราะว่า เฮ้ย เรามันชอบช้อปปิ้งตัวแม่อยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเราเป็นสายแฟร์หรือสายกินนะ เพราะตอนเนี้ยในมืออะเต็มไปด้วยของอีสก็แอบตื่นเต้นอยู่เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ถิ่นของตัวเอง คือเป็นคนที่ชอบซื้อของมือสองมากเหมือนกัน แล้วที่นี่โอ้ my god เยอะมาก เริ่มจากอะไรดีล่ะ จริงๆอ่ะวันนี้มี plan ว่าอยากซื้อชุดมือสองอ่ะไป ดี ไอ วาย ให้เป็นชุดที่ใหม่ แต่ถ้าเกิดมันได้อะไรที่มันเลิศๆก็ได้เลิศๆด้วยเนาะ อย่าว่ากันเพราะว่าเป็นคนชอบช้อปปิ้งแบบไม่กลัวว่าจะหมดงบ ขอดูก่อนนะว่ามันมีของเก๋ๆไหม เห็นว่าที่เนี่ยใน ใน TikTok เห็นเขาบอกว่าของอ่ะมันจะเป็นแบบของมีทั้งของแบรนด์เนมแล้วก็ทั้งของแบบห้าสิบบาท พวกกางเกงยีนอะไรเงี้ยใจอ่ะตอนนี้อยากได้กางเกงยีนหลายๆตัวใช่ปะไปทำลุคที่เป็นลุคยีน ลุคหนึ่งอยากดูแว่นอยากดูแว่นจะเล่าให้ฟังคือว่าแว่นทรงแบบเนี้ยกำลังฮิตมากที่สไตล์เวียดนามไม่ก็ญี่ปุ่นเขาจะทำลุคกันแบบผมหน้าม้าผมดำจะมีความเป็นอนิเมะอนิเมะแล้วก็ใส่แว่นแบบนี้ลุค street หรือว่าลุคที่แบบเซ็กซี่อ่ะพอยิ่งใส่แว่นอ่ะก็ยิ่งดูเซ็กซี่เข้าเข้าไปใหญ่ก็เลยจะมาหาแว่นแบบนี้เพราะว่าพวกแบรนด์เนมอ่ะคือพยายามหาพวกแบรนด์เนมแล้วหาไม่เจอตูนว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบของพวกวินเทจอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาเขียนว่าบวก สามจุดห้าศูนย์ สมัยก่อนแต่เราให้ฟังตอนไม่มีเงินเว้ยจะไปซื้อแว่นที่มันเป็นแว่นถูกๆแบบเนี้ยหนึ่งของตูนต้องบวก หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะว่าสายตาสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเพื่อไปดูหนังกับเพื่อนตอนมสองเห็นไหมล่ะคือแม่ไม่มีเงินตัดแว่นให้อ่ะเขาก็ต้องทำอย่างนี้แหละอันนี้ดูอาจจะเป็นนะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแว่นตาโซนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตัว ละตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบทุกตัวแว่นตาญี่ปุ่นยุโรป ยู เอส เอ Import นะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นปะมันจะมีความเป็นลุคเหมือนแบบสาวญี่ปุ่นเซ็กซี่อะพอใส่แว่นแบบเนี้ย ฉันว่าฉันจะต้องได้ละอันนี้ดูเหมือนจะเป็นอยู่เพราะว่าขามันสีแดงคืออย่ามาแต่งตัวตามกันเลยให้พี่ลี่ได้เป็นสายแฟร์คนเดียวบ้างอันนี้สถาปนาตัวเองนะคะทุกคนจ๋าอย่าคิดว่าเออมีใครสถาปนาให้ไม่มีนะจ๊ะโคตรน่า อยากให้เธอซีอยากให้เธอซีแต่มันมันคือแว่นสายตาเหรอครับ
ใช่ครับ มีทั้งสายตาแล้วก็กันแดดเลยครับผม
น่ารักเนาะ เขาน่ารักอ่ะอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย อันนี้เนาะ อุ้ยหนูหยิบอันนั้นให้หน่อยสีสีเขียวมิ้นท์ข้างบนสุดเออ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยอันนี้เขาเขียนว่าเก้าร้อยห้าสิบเอาอันนี้หนึ่งอันถือไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบ modern sport บึนๆแบบ feel หนูรัดอะบึนๆ เฮ้ยน่ารักนะดูเป็น feel เหมือน Balenciaga อะไรเงี้ย จริงๆถ้าเกิดใครที่เป็นเป็น feel แบบชอบเสพชอบเสพอ่าพวกแฟชั่นใช่ปะจะบอกว่าของมือสองเขาก็จะมีความมีกลิ่นอายเพราะว่าลักษณะปัจจุบันของแฟชั่นหลายๆแบรนด์เขาก็เอาแฟชั่นจากยุคเก่าอ่ะกลับมาใช้แบบเยอะแยะมากได้หนึ่งอันครับคืออันสีดำชมพูปกติคืออยู่นี่ตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วครับ
พวก ไม่หนูอะหนูสองคนอะ
อ๋อ
หนูสองสามคนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ทุกวันเลยครับ
อยู่ตลอดเลยเหรอ
ครับผม
ไม่กลับบ้านเลยเหรอ
ไม่กลับครับ
ไปบ้านพี่ไหม เราเล่นเราเล่นเราเล่นหนูชื่ออะไรลูก
เอาไว้ดิเหรอ ชื่อนาวครับผม
น้ำ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ต้าครับ
มีแฟนกันยัง
ขอบคุณมากครับผม ไอ้บังขอโทษตามครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขายอะไรคะเนี่ยหมวกน่ารักมากไหนดูซิไหนดูซิเฮ้ยอันนี้มีความน่าจะเป็นทุกคนอุ้ยดูดิเป็นโบข้างหลังแล้วก็มีแบบจี้ตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นผ้าซาตินเหมาะกับพี่ลี่อยู่นะมาก ใบนี้แหละ ที่ใฝ่ฝันอุ้ยใบนี้เหมาะกับเสื้อบาสที่มีอยู่ที่บ้านนะเนี่ยใบเท่าไหร่ครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับซื้อแว่นแถมหมวก นี่ไงหนูเลือกไปละซื้อแว่นแถม ได้ครับขอบคุณครับฉันเห็นร้านนี้ฉันว่าเสื้อวงอาจจะเป็นฉัน Britney Spears เฮ้อ ใครเคยฟังเพลงเฮอมั่ง H E R ขอดูก่อนนะคะจะบอกว่าตัวเองก็มีเสื้ออะไรแบบนี้เยอะมากเหมือนกันคือตูนอาจจะชอบเล่นเสื้อวงเฉพาะแบบลายที่ชอบศิลปินที่ฟังหรือไม่ก็การ์ตูนที่ดูอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ดูเป็นแม่มดแม่มดนะอันนี้ดูเป็นแม่มดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมงานวันฮาโลวีนเนี่ยไหมคุณพี่จ๋า เท่าไหร่จ๋าใครขายพี่จ๋าตัวนี้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบครับ
ไหนเอาลงมาหน่อย
ได้ได้ครับ
ตัวนี้เหมือนสวยอุ้ยน่ารักมากน่ารักอ่ะดูดิ
จะเป็นพวกแก๊งเด็กลายมันก็จะปันปันปัน
เออ feel แปดศูนย์เนาะ อ่ะเอาตัวนี้หนึ่งตัว
ได้ครับ
เฮ้ยอันนี้มีความน่ารักมากตรงที่ว่าว่าเหมือนแมวเกาะอยู่ที่ตัว
อ่าเหมือนแบบกระเป๋าหน้าอะไร
<laughs> ใครเป็นทาสแมวเนาะใครเป็นทาสแมวก็ซื้อไปฉันไม่ซื้อเพราะฉันเป็นทาสเกย์ค่ะ <laughs> พลาดละคือเราเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงแล้วตอนนี้เรามาถึงอะหกโมงแล้วเขาเริ่มเก็บกันแล้วน้อยอ่ะเดินต่ออย่าไปกลัวเราเป็นคนช็อปไวอยู่แล้ว แว่นน่ารักอ่ะคืออยากได้แต่ไม่เอาดีกว่าได้แว่นไปละนี่แถวนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกเสื้อวินเทจเสื้อวงตอนนี้สิ่งที่มาแรงมากๆเลยคือการแต่งตัวสไตล์แบบเสื้อบอลเพราะว่าเริ่มมาจากเบลล่าฮาดีดคือเป็นเสื้อบอลแล้วข้างล่างก็เป็นกางเกงขาสามส่วนหรือไม่กางเกงขาสั้นหรือไม่ก็กระโปรงอะไรเงี้ย อืมเขามีกระเป๋าแบรนด์มากมายเลยนะทุกคน Adidas Fila Nike North The North Face มีกิฟลิงด้วยสมัยเด็กๆแบบแบบกระเป๋าเต็มบ้าน โอ้เนี่ยจะบอกว่ากางเกงแบบนี้คือกลับกลับมาฮิตมากมากๆซึ่งฉันก็มีต้องซื้อใส่นะคะแล้วใส่กับส้นสูงหรือใส่กับรองเท้าแบบวินเทจคือสวยเลยอันนี้กางเกงตัวเท่าไหร่คะคุณแม่
สามร้อยห้าสิบค่ะ
อืม ราคาถือว่าโอเคนะคุณแม่หวัดดีค่ะยี่สิบเก้าบาทเหรอจ๊ะสี่ตัวร้อย อืม จุกจุกคืออยากได้ element ของความเป็นแบบผ้าหลายๆสีของยีนอะไรเงี้ยไปทำรองเท้าไปทำชุดเปิดทุกวันไหนคะแม่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะที่เนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันไหนขายดีสุด
พี่ว่าวันศุกร์นะ
หรอมันเปิดนานยังฮะ
ทันที่นี่เปิดนานแล้วนะ
ไม่ถึงข้างบนชั้นเนี้ยค่ะ
เปิดเปิดนานแล้ว
หรอ
เปิดมานานแล้วหลายปีแล้ว
อ้าวหนูเพิ่งรู้ว่ามันมีนะเนี่ย สพอแม้รองเท้าค่ะ มันเป็นรองเท้าสูงนะที่เราจะทำเนี่ย ทำรองเท้าส้นตึกเอาอันนี้ไปแปะแปะ สิวมากยุคแบบ girly berry อะ ลืมละนับเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อะไรกี่ตัวมาเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกมาเจ็ดแปดอีกสองตัว เนาะแปดตัวพอแม่อันนี้ก็อาจจะเป็นแปด แปดตัวครับซื้อแบบไม่ดูไซส์ด้วย <laughs> พี่อยากได้กางเกงขายาวด้วยเอาไปทำเปิดเป็นชุดข้างบนน่ะ จริงๆอยากอยากอยากเดินนานกว่านี้นะเพราะว่าดูมีของกระจุกกระจิกดูเป็นแบบพี่ลี่ดีดูไร้สาระดี ทุกคนน้องเคอร์บี้น่ารักมากน่ารักมากตัวยังไงเลยอ่ะคุณแม่เก็บแล้วเหรอครับ
แม่เก็บแล้วค่ะ
กลับบ้านเหรอ
จริงกลับค่ะ
รีบกลับจังเลยหนูเพิ่งมา ได้อะไรคะโอ้ยตีกูแรงจัง <laughs> ตีกูแรง
เออเนาะ
เขินเขินได้เมืองอันนี้น่ารักเนาะซื้อไปให้หมากัด
ซื้อทำไมให้หมากัดงง
อ้าวมันก็ยังมีประโยชน์กว่าเอาไปวางไว้
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
พี่เป็นดาราไม่รู้หรอ พี่เป็นดาราไม่รู้หรอ
ดีใจมาก
ขอบคุณค่ะ
หนูว่าแล้วเสียงคนคุณ
เสียงเป็นยังไงเสียงเหมือนพวกตัวแม่ไหม ได้อะไรอ่ะได้อะไรเราเราถามเนี่ยตอบหน่อยทำไมซื้อช้าง
ได้ตัวนี้ค่ะ
ซื้อไปทำไม
มันได้เหมือนใครอ่ะ
อะไรนะ
มันได้เหมือนใครปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ แต่อันนี้คือมันเป็นแบบนี้ไง
มึงก็แค่เอานั้นออกแล้วก็ใส่เข็มกลัดยากอะไรวะ
ไม่คือเราก็เนียนใส่กระเป๋าไปเลย หัวเราต้องไวไงใส่กระเป๋าเลยกลับบ้าน
เออ เอาไปจ่ายตังค์เขาด้วยหนูอะ
หนูต้องใส่เหรอปะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเน็กไทเน็กไทเอาสวัสดีค่ะคุณแม่ อันอันเท่าไหร่คุณแม่
อันไหน
ทั้งหมดเนี่ย
เส้นละสามสิบบาท
ทั้งหมดเหรอละเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเลย
จะบอกว่ามันมีสไตล์หนึ่งที่เป็นแบบว่าเอาเน็กไทอะมาทำเป็นชุดได้ก็เลยว่าจะซื้อเน็กไทไปทำเป็นชุดด้วยชุดในที่นี้คือเกาะอกนะเกาะอกง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ ต้องเลือกสี งั้นจะเอาสีเป็นสีโทนน้ำตาลแล้วกันน้ำตาล earth tone อะไรเงี้ยตัวว่าสีมันน่าจะแบบ play safe สุดๆละ happy ไหมเวลาเราช้อปปิ้งจะ happy ช่วงเวลาดีๆที่มีเธออยู่ไม่รู้พอไหมสีดำต้องมีสีดำด้วยใส่สีดำเข้ามา add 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 on คือด้วยความที่มาซื้ออะไรแบบต้องลือต้องค้นนะขออนุญาตค้นนะแม่นะแต่เราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนด้วยนะคะไม่ใช่มาถึงว่าวู้วู้เลย <laughs> อ่ะดูจากสีที่เลือกมาก็น่าจะเป็นแบบโทนโทนที่สามารถใช้ได้อยู่และในในลุคอ่ะมันก็จะต้องมีแบบ choker หนึ่งอันตัวว่า choker ก็น่าจะเป็นสีประมาณแบบหาสีน้ำตาลสวยๆสักหนึ่งเส้นที่เป็น choker สีเทาก็สวยว่ะอ่ะเลือกเลือกไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป styling เอาว่ามันจะเป็นยังไงแม่จ๋าคิดเงินครับอุ้ยถุงเท้าน่ารักอ่ะเป็นแบบ feel แบบสาย street อะไรเงี้ยอยากได้อ่ะเอาดีกว่าเอาดีกว่า อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักสวัสดีค่ะน่ารักอ่ะเท่มากเลยก็คือร้านนี้คือใครสายพังร็อกนะถูกใจเลยเนาะแม่เนาะแม่ชอบเหรอ เห็นไหมล่ะ เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสี่ยี่แปดป้าคิดไปสองร้อยเจ็ดสิบป้าลดให้
ขอบคุณครับที่นี่น่ารักมากลดทุกร้านสิบบาทยี่สิบบาทก็ลดขอให้ได้ลดอ่ะเขาจะได้ยิ้มได้ขอบคุณนะแม่นะ คือใจอ่ะอยากมีสูทที่เป็นแบบสีดำๆเรียบๆง่ายๆสักหนึ่งตัว ไม่เคยมีเลยคือเป็นคนซื้อสูทไม่เป็นถ้าถ้าเป็นสูทก็ต้องใส่สูทผู้ชายปะมันจะได้ดูเท่ ดูไม่เป็นอ่ะออกดีกว่า <laughs> ใครที่ ดูสูทเก่งๆนะพาไปช้อปปิ้งสูทหน่อยตรงนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักมีของวินเทจอยู่ร้านร้านอยู่ตรงนี้ด้วย มันเขามีอะไรเหรอ เดี๋ยวเขาไปดูซิเอามาคือข้างบนตึกเลยชั้นบนสุด mood มาก ได้ครับ คือความเลิศคืออะไรปะ มีผักขายเริ่มงงแล้วว่าเป็นตลาด multi-brand เกินตรงนั้นคืออะไรไม่รู้อ่ะมันรวมเกินอะมันหลากหลายอ่ะ นี่ไงที่เราบอกพวกพวกพวกเสื้อบอลพวกแบบเนี้ยถ้าเกิดไป styling ดีๆอ่ะมันก็จะดูเก๋มากๆเว้ยแต่ถ้าเกิดถ้าทำไม่ถึงอ่ะก็จะดูแม่น้องออนเนลอยู่ ถ้าทำไม่ถึงถ้าอยากจะสายแฟร์ตรงนี้คนเยอะมากเลยอ่ะอยากดูว่ามันมีอะไรสิบบาท งงปะ เกงยีนสิบบาทสิบจริงปะ แกถ้าคนที่แบบเลือกของเป็นอะตูนว่าแบบมาที่เนี่ยสนุก และไม่ร้อนด้วยเพราะว่าที่นี่เป็นแอร์ข้อดีเลยค่ะ แล้ว บอกตรงนะเสื้อผ้ามือสองที่เนี่ยกลิ่นแทบไม่ค่อยแสบจมูกเหมือนเขาทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะอันนี้แบบไม่ได้อวยใส่ได้ปะวะเอวดูเล็กมากเลยอะอ่าโอ้โหเอวต่ำสะโพกตูนใหญ่เบลอเทอร์ อ้าวสวัสดีฮะเขาต้องวัดกันยังไงเนาะ อ๋อกระจกอยู่นี่ สามสิบสี่ ได้เลยไซส์นี้เลยเท่าไหร่เนาะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ว้าว เอาตัวเดียวดีกว่าเอาตัวเดียวค่ะ
Here we are lying under the stars. I'd do anything to own your heart.
มาบ้านละจ้านี่คือของที่เราได้มาเราจะมาทำ ดี ไอ วาย การแกคือไม่ได้ ดี ไอ วาย มันนานมากถือว่าลุคนี้เป็นลุคแบบประหยัดงบที่สุดเลยละกันนี่เพราะว่าฉันมีรองเท้าคู่นี้อยู่แล้วอันนี้คือได้มาแบบสองร้อย สองร้อย ร้อยสองร้อยมั้งอืมเห็นมันเป็นส้นตึกน่ารักดีเดี๋ยวจะเอาพวกยีนพวกนี้มาตัดแปะสีขาวเป็นยีนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เอาเกาะอกที่มีอยู่ในบ้านนะคะที่มีซิปข้างหลังแบบนี้มาพันเนคไทและจะทำให้ดูกันว่าลุคนี้จะออกมาแซ่บเซ็กซี่ซูซ่าขนาดนี้แต่อยากได้โป๊โป๊มากๆเพราะว่าช่วงนี้อยากอวดช่วง bikini line ที่ไปทำเลเซอร์ขนจากกังนัมคลินิกมาค่ะก่อนจะแต่งตัวโป๊ก็นึกถึงกังนัมคลินิกค่ะกับเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก เลเซอร์กำจัดขนที่ช่วยกำจัดขนได้ผลทีเดียวรู้ไหมทำไมตัวเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก กับเครื่องเลเซอร์ทั่วไปหรือ ไอ พี แอล ที่เราซื้อมาทำกันเองที่บ้านเนี่ยมันแตกต่างกับ Long Pulse เอ็น ดี แยก ยังไงรู้ปะมันจะทำงานโดยเลเซอร์ลงลึกถึงรากขนหลังจากที่เราทำเสร็จขนที่ขึ้นจะร่วงลงและขนที่เกิดใหม่จะเป็นเส้นขนอ่อนลงทำลายต้นเหตุการเกิดเส้นขนโดยตรงด้วยเครื่องนี้นะคะนำเข้าจากประเทศอิตาลีมูลค่า สองล้านห้าแสนบาทเป็นเครื่องเลเซอร์ขนโดยเฉพาะและที่กังนัมคลินิกทำโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะวันนี้ตูมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะเพียงแค่ add ไลน์จากกังนัมคลินิกได้รับเลเซอร์รักแร้ฟรีหนึ่งครั้งมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าเครื่องไม่ดีจริงคลินิกคงไม่กล้าแจกฟรีให้เข้ามาทดลองแบบนี้จริงไหมคะกังนัมคลินิกมีมากมายหลากหลายสาขามากค่ะและตอนนี้สาขาต่างจังหวัดก็หนาแน่นไม่แพ้กันอย่าลืมนะคะทุกคนถ้านึกถึงขนต้องเป็นกังนัมคลินิกเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้เป็นไงล่ะฉันมีความมั่นใจมากเพราะฉันขจัดน้องไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมาดูกันว่างบน้อยหอยน้อยอยาก fierce แบบพี่ลี่ทำยังไงเริ่มขั้นตอนแรกนะคะเราจะตัดพวกนี้ให้เป็นเศษๆนะเดี๋ยวแบบตัดเป็นเศษๆก่อนพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาแปะมาวางกันว่าจะเอากิมมิกอะไรอย่างตัวนี้เลือกมาดูดิมีเพชรดัจจริตมากเบฟเต็งเบเวอร์แต่ว่าเราจะเอาตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราใส่ได้มาทำเป็นกางเกงในนะคะ เดี๋ยวหาก่อน คือใหญ่เล็กทุกตัวต้องเอาตัวที่มัน หลวมมากๆใครเป็นคนคิดนะว่าต้องวัดคอเนาะ คอวัดไหลวัดหยั่ง แล้วมันได้ด้วยนะ <laughs> มันได้จริง ชำแหละ โชคดีที่น้องฝึกงานคนใหม่เรียนจบแฟชั่นมา มาดูกันมาวัดกันเลยว่าตรงเนี้ยลุคจะออกมาแฟชั่นไหม อ่านี่จ้าได้มาละเป็นชิ้นชิ้นซี่ๆแบบนี้ก็เลือกมาหลายๆสีหลากๆอันถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่ไปใช่ปะเราก็จะลองแปะไปก่อนแล้วเราก็จะตัดเอาเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องวางก่อนอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความเก๋ใครเก๋มันละคือทริคใครทริคมัน เริ่ม นะนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำวิธีการคือง่ายๆเลยค่ะตัดแล้วก็เล่นสีต่างๆให้มันดูแบบหลากหลายอย่างนี้แล้วก็แปะด้วยปืนกาวนะคะยิงปืนกาวและแปะแปะแปะไปก็จะมีความเป็น ดี ไอ วาย เห็นไหมล่ะ เว้นตรงนี้ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะร้อยเชือกแล้วจะต้องอ่าแปะยีนทับทับไปอีกนะคะเห็นไหมนี่เฟลนี้เลยอ่ะทำต่อ
You got the best of me.
โหแต่งตัวมั่นใจมากจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปเที่ยวตามประสาของฉันวันศุกร์วันเสาร์ไง
เธอแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมคะ
โอ้มั่นใจ
นี่ฉันก็แต่งตัวอย่างนี้ตลอด
มากโอ้โห อะไรเนี่ยเธอเพราะอะไรคะ
เธอรู้ไหมว่าฉันแต่งตัวในลุคเนี้ยราคาไม่ถึงห้าร้อยบาท
มาไม่ถึงห้าร้อยแล้วแต่งอย่างเงี้ยมั่นใจมากเลยนะ
ใช่ทำไมอ่ะ
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมทำไมถึงมั่นใจได้ขนาดนี้
ฉันไปเลเซอร์นี่ไงเลเซอร์บิกินี่ขนรอบนี่ปิกาจูของฉันมาฉันวันนี้ฉันก็อยากโชว์ความแบบเนียนกริปเนียนใสอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หน่อยสิเธอโชว์หน่อยสิ
มันโชว์ไม่ได้
เอาก็เดินยืนโชว์ให้ดูหน่อย
โอ้อะกี่คะแนนเคาะหน่อยเคาะหน่อย
โอ้โหข้างบนนี่ เอาไปแล้วห้าสิบ ข้างล่างนี่เอาเต็มร้อยอ่ะให้ไปเลยเต็มร้อยถูกเจอโอเค
เต็มร้อยเลยใช่ไหมเอาเอาเอางี้ถ้าเธอใส่กางเกงตัวเนี้ย เธอกล้าใส่ไหม
ไม่
ไม่กล้า งั้นเธอต้องไปกังนัมคลินิกก่อน ไปทำสวยไงกำจัดป่าไม้ ให้มันเรียบเนียน สวยจบครบที่กังนัมคลินิก
อืม
เดี๋ยวฉันพาไป เออเราจะได้ใส่กางเกงตัวนี้ไปเที่ยวด้วยกัน
มันไม่กล้านะลูก
ไอ้เดี๋ยวฉันขอไปเที่ยวแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นคลิปที่แบบสร้างลุคง่ายๆ ด้วยเสื้อผ้าราคาถูก แต่ว่าลุคออกมาแซ่บสุดเซ็กซี่ใช่ไหมคะคุณแม่
เซ็กซี่มาก
เนาะเพราะอะไร
เพราะกำนันคลินิก ใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะความสวยเลยเหรออ๋อแต่ก็ต้องบอกกังนำทำให้ฉันสวยขึ้น
ใช่
ทำให้ฉันดูแบบ
แต่ดูมั่นใจมาก
มั่นใจมากขึ้น ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
แล้วก็กลับมาสภาพเดิมนะคะ มันกล้าแต่งไปได้ยังไงเนี่ย เด็กสมัยนี้ ถ้าเดินแถวบ้านนะ มีผัวสิบคน
Miniskirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers on the I know when he come, come, he ain't never gonna leave. Let's get this money. One yen, yuan, better know I'm on it.